ครับ สวัสดีครับ ผมนายชูยศ อิ่นอ้าย 5/6 เลขที่ 1 ก็จะมานำเสนอเรื่องระบบหมู่เลือดและการทดสอบหมู่เลือดนะครับ ครับ โดยระบบหมู่เลือดของเรา เป็นการจำแนกประเภทเลือดที่แบ่งตามลักษณะแอนติเจนบนเม็ดเลือดและแอนติบอดีในพลาสมา โดยมีการแบ่งสองอย่างสำคัญดังนี้ครับ หนึ่งก็คือระดับ ABO นะครับ เป็นระบบที่มีความสำคัญที่สุดแล้วก็เห็นได้ง่ายที่สุดครับ เป็นการแบ่งตามแอนติเจนบนเม็ดเลือดแดงครับ โดยในหมู่เลือด A ก็จะมีแอนติเจน A แล้วก็มีแอนติบอดีพลาสมาที่เป็น anti B แล้วก็หมู่เลือด B เป็นแอนติเจน B แล้วก็แอนตี้พลาสมาเป็น anti A หมู่เลือด AB ก็จะมีแอนติเจนของ AB แล้วก็ไม่มีแอนติบอดีในพลาสมาครับ ส่วนหมู่เลือด O จะไม่มีแอนติเจนแล้วก็มีแอนติบอดีทั้ง anti A และ anti B ครับ โดยจะเห็นได้ว่า A จะเป็นผู้ให้สากลครับ เพราะว่าสามารถให้ได้กับทุกๆทั้งหมู่เลือดทั้งหมดทั้ง A B แล้วก็ AB ครับ ส่วน AB จะรับเป็นผู้ที่ไม่สามารถรับจากของคนอื่นได้มากครับ เป็นผู้ที่รับได้อย่างเดียว แล้วก็ระบบ RH นะครับ เป็นระบบที่แบ่งด้วยการใช้แอนติเจนที่เป็นหรือว่าแอนติเจน D ที่เป็น RH factor ครับ โดยจะมีทั้ง RH บวก เอ้ย RH บวก แล้วก็ RH ลบครับ โดยถ้าเป็น RH บวกก็จะมีแอนติเจน D บนผิวเม็ดเลือดแดง แล้วก็ RH ลบจะเป็นไม่มีแอนติเจน D ในผิวเลือดแดง ก็การทดสอบนะครับ เราจะทำการหยดเลือดของเราลงไปใส่ในสไลด์ครับ แล้วก็นำแอนตี้เซรั่มที่เป็น anti A anti B และ anti D โดยแอนตี้เซรั่มเหล่านี้นะครับ จะทำงานจับกับตัวแอนติบอดีของตามด้านหลังของมันก็คือ anti A ก็จะจับกับ A anti B ก็จะจับกับ B และ anti D ก็จะจับกับ D ครับ โดยจะทำการใส่ผสมรวมกันนะครับ จากนั้นก็กวนให้เข้ากันครับ ถ้าหากเห็นว่าเลือดเกาะกับตัว A ก็จะเป็นแปลว่าเป็นกรุ๊ปเลือด A ถ้าเกาะกับตัว B ก็จะเป็นกรุ๊ปเลือด B ถ้าเกาะกับ2ตัวก็จะเป็น A และ B ครับ ถ้าเกาะกับ D ก็จะเป็น RH บวกครับ ครับ ขอบคุณครับ